ตืดตืดตึนเฮ
โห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 เป็นคันอู้ขนาดนี้ <laughs> คิดถูกแล้วที่จะเป็นนะฮะอากาศสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเฮ้ยนี่กูเปิดคลิปอย่างนี้เลยเหรอไม่เป็นไรสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับก็กลับมาเลยผมแบบเด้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 ให้กับลิ้นพันอีกแล้วโอ้ก็ต่อจาก part ที่เราไม่ใช่ติดต่อจากเมื่อกี้เลยนะเออกูเล่นต่อกันเลยใช่แม่งอย่างนี้เลยเหรอวะเออแม่งเฟี้ยวดีโอเคมา part นี้นี่อัปเดตแล้วไหนดูซิลุงมีอะไรอะเปล่าอุ้ย bug tree แล้วอะไรอีก ไม่มีอ่ะเออตอนแทบไม่ได้ไปเก็บแต้มเลยอ่ะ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  mining point mining mining นี่เรายังไม่ได้นะต้องรออีกนิดหนึ่งไม่นิดนึงนะอีกเยอะเลยลุงตืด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 มีของใหม่ป่ะฮอฟอู้ armor sphere ของดี โอเค ไหนดูซิได้อะไร นี่ Tigrex Tooth ดีนะ มันเป็นอาวุธชิ้นเดียวในตอนนี้ที่ขึ้นหลอดฟ้า <laughs> ความคมสีฟ้าแต่กากไปหน่อย มันก็เท่าๆกับอืมซิเนทัวร์เรานี่แหละฮะ ดาบอะเท่าๆกัน ไหนดูชุดเกราะสิ เดี๋ยวดูซิมีชุดเกราะอะไรใหม่ๆบ้าง อู้คูชาล่ะวิเท่นะวิชอบหน้ามันอ่ะหน้าแบบอุ้ยหล่อเท่เลย <laughs> น่าสนใจดูซิได้อู้ใช้ shell horn แล้วก็ Dragon Knight Dragon Knight ไอสัตว์ Dragon Knight บ้านนี่ <laughs> ไหนดูซิมีอะไรใหม่ๆบ้าง อันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีรูปขึ้น อันนี้อะไร White Piercing ไม่มีอะไรเลย Gen Pay Max Guardian โอ้ก็แต่กากไปหน่อย ไม่หน่อยอะกากเยอะเลยฮะ โอเค อันเนี้ยเฮอร์คูโดมเหรอ อุ้ย เท่นะ แต่ก็กากอยู่ดีอะโอเคเฮ้ยแต่คูชาร่าแม่งเท่นะ ตั้ง สี่สิบสองนะ ไหนดูซิ ไทเก๊กมาแล้ว ไทเกรก ไทเกรก โอ้สี่สิบเลยนะ กันไฟซะด้วย โอ้แถบหลังๆมาเราเริ่มไป volcano ด้วยไงวิดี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 เอ้ยไทเก๊กนี่หน้าฟาร์มนะ โอเค ไว้ประมาณนี้ก่อนก็ได้ เจ๊ให้อะไรผม ไม่ให้อะไรเลยเหรอ ไม่ง้อก็ได้ โอเค ป้าครับผมมาแล้ว เย้ในที่สุดเราก็ขึ้นห้าดาวได้แล้วป๊อกเกตทิเกตขอบคุณครับ เอามาทำไม เอาเอาไว้ครับของแหละ โอเค ไหนดูซิอู้อ๋อ คิรินน่ะคิรินน่ะคิรินน่ะสู้กับเทพสายฟ้าอีกแล้วเหรอวะเนี่ย ตั้งแต่เล่นมานี่เราสู้กับสู้พวกที่แย่พวกมอนสายฟ้าไปกี่ตัวแล้ววะ โอ้ โอ้ มาแล้ว mega mega pickaxe mega bug net ได้เวลาจับแมลงแล้วสินะ โอเค โอเค เก็บของแป๊บนึงไหนดูซิได้อะไรมาบ้าง ไทเก๊กสเกลเก็บไปอากิโตะ armor ลิ้นพันอีกแล้ว โอเคเจเพ fat bug เก็บไป armor sphere โอ้เยอะนะเนี่ยเก็บไป armor feed บู feed บ้าอะไร seed เออ blue mushroom tank bomb เก็บไปฮะ เอาว่าเดี๋ยวตานี้ไปสู้กับคิรินก็แล้วกันนะคิรินไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะ ไม่ต้องเอาไป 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 Psycho Serum ก็ไม่ต้องเอาไปฮะ เพราะว่าไอคิรินเนี่ยมันก็วนๆอยู่สามโซนแล้วคือเอ่อเจ็ดแปดเก้าป่าวะ หกเจ็ดแปดฮะเออหกเจ็ดแปดมันก็วนอยู่แค่นั้นแหละ Hot Drink เอาไปด้วยก็ได้ Throwing Agent เหรอ ไม่ต้องเอาไปฮะ โอเค ของประมาณนี้แต่เอาติดไปด้วยก็ได้นะ <laughs> เอาติดไปด้วยก็ได้สองอันเนี่ยโอเค โอเค สู้กับตัวนี้ไม่ยากฮะคิริน คิริน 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 เทพสายฟ้าอีกหนึ่งตัว ไม่เชิงเป็นเทพเป็น monster โอ้ยน้ำผึ้งเราจะหมดแล้วนี่ว่ะเวลาเออต้องไปหาฟาร์มแล้วฮะโอเค ตับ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 โอเค พอดีเลยนี่ว่ะโอเค ไม่ต้องเอาไปเอาอันนี้ไปสองอัน โอเค อะไรอีกอะ อืม แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง พอแล้วโอเค ปั๊บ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  พอยัง ไหนดูสิโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหมีเยอะเลยอะ บอมมาโรวาน่าแมลงกรีดฮอนไฟกรีดเลดี้บักมันเยอะจังเลยโอเคประมาณนี้น่าจะพอแล้วฮะ ไปคิรินเนี่ยสู้ไม่ยากฮะ เออตีที่หัวจุดอ่อนของมันเนี่ยอยู่ที่หัวหัวเล็งที่หัวไปเลยฮะแล้วบอกแล้วเอาเออชุดเกราะมันคือดีมากนะ หรือกูควรฟาร์มคิรินดี <laughs> หรือควรฟาร์มคิรินดีแต่ไอ้คิรินเนี่ยค่อนข้างจะฟาร์มยากนิดนึงครับบอกแล้วมันน่ารำคาญใช่ damage แรงไม่พอมึงเล่นชนกูอย่างเดียวเลยโอเคไม่เป็นไร ปั๊บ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 คิริน bro คิรินนะโอ้โหเจ็ดพันเลยนะพยายามอย่าตายก็พอไหนดูซิของในตัวเราตอนนี้ Potion Mega Potion Hot Drink Psycho Serum Paintball Firecaster จำเป็นเอ่อจะแบบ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 สีเดี๋ยวก็ได้ไม่เอาไปประมาณนี้ก็พอแล้วฮะไป เอ๊เจ๊ขอดูของหน่อย Shock Trap เนี่ยใช้ไม่ได้แน่นอนฮะโอ้โหมอนสายฟ้ามึงจะมาแพ้ Shock Trap บ้าเปล่า อืม Psycho Serum โอเค ระเบิดนี่เอาไปด้วยดีไหมเนี่ย ระเบิดมันก็ มันอืมไม่ต้องใช้แล้วโอเคไปเลยดีกว่าก่อนจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ Preparing Quest Legendary คิรินโอ้โห Legendary เลยอะนะ ไม่แปลกอะไม่แปลก แล้วเนี่ย Supply Large Bomb เหรอ คือหาจังหวะใช้ไม่เคยได้เลยโอเค หาจังหวะใช้ไม่เคยได้เลยอ่ะโอเค เดี๋ยววางแป๊บโอเคขอน้ำน้ำร้อนนะน้ำร้อน แล้วก็ เจอแล้วโอเค ปับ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 ไปล่ายูนิคอร์นกัน My Little Pony My Little Pony เจ้ามาเปี่ยมน้ำใจมิตรภาพของมันเป็นเช่นไร ใจเกเรเอ้ยเอ้ยโอ้โห อยากล่าเนื้อด้วยไงคือตอนนี้ที่บ้านเนื้อไม่มีเลย ผมไม่มีเนื้อเลยครับทุกคนกูยังมีไอ้นี้ด้วยเอาทำไมกูไม่เอา Energy Drink มาวะ Energy Drink เนี่ยมันก็บวก stamina ให้เราด้วยแล้วนะโอเค เจ้ามาตัวน้อยเจ้ามาตัวจ้อย ขึ้น โอเค อยู่โซนไหนวะเนี่ย มันอยู่โซนไหนวะเนี่ยลืมโซน โอเคอยู่โซนหกอะเดินเข้าไปเจอเลยโอเค ลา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  โอเค ไปไปไปลุงเขาอยู่ไหมเนี่ยลุงอยู่ป่ะครับโอ้ยยังอยู่อ่ะลุงให้ของอะไรผมป่ะเนี่ย หยุดนี่คือการปล้นเอาของมาเวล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  husk berry เอามาทำไมเต็มบ้านแล้วลุง green seed อ่ะโอ้โหให้ของดีๆผมหน่อยก็ได้นะโอเค ขอของดีๆหน่อยพอยัง หมอไม่ไม่ให้อะลุงให้อะไรผมมาบ้างวะเนี่ยฮะ green seed กับ husk berry เพื่อ forward guy forward ช่างแม่งไม่สนใจแล้วโอเคไป ล่ามอนกันดีกว่าเพนบอลก็จริงๆไอ้มอนตัวเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเนี่ยหกเจ็ดแปดมันก็วนอยู่แค่นั้นแหละโอเค ลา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 เลื่อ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 ดาบมันก็ดีนะเป็นดาบสายฟ้า หรือเปล่าวะไม่รู้อะ ลืม เพลงเปิดมันต้องเพลงนี้เลย
My little pony, my little pony, what is friendship all about? My little pony, my little pony, friendship is magic. I used to wonder what friendship could be.
กูคิดไปเองหรือใส่ texture แล้วมันโหดขึ้นอ้า ไม่ texture มึงน่ากลัวจังวะคือสู้ตอนแรกมึงไม่ได้ใส่ texture ก็ไม่คิดมันจะน่ากลัวขนาดนี้โอเคไม่ได้น่ากงน่ากลัวเลยออกจะธรรมดา โอ้ยเปิดมากูก็โดนไปก่อนหนึ่งจึ๊กโอเค เดี๋ยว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  คือต้องเล็งดีๆฮะเอ้ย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 เกือบโดนไอ้บ้าไอ้ลิงนรกโอเคลิงโดนไปเรียบร้อยฮะ มันจะมี skill paralysis อะถ้าเราโดนสายฟ้าเนี่ยมีโอกาส stun ได้สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเล็งดีๆฮะที่ตีที่หัวคือตีส่วนไหนก็ได้แหละแต่ต้องตีที่หัวไงทำไมเป็นจุดอ่อน จุดอ่อนอ่อน เจ้ามาตัวน้อยเจ้ามาตัวจ้อย ลาลาลาอุ้ย ไม่นะ แรงจังเลยอ่ะมันมันแรงจังเลยอ่ะโอเค เฮ้ยอย่ามัวแต่โม้กูเอา power seed กับ armor seed มาทำไมถ้าไม่ใช้ฮะ ลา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 อุ้ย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  โอเคลิงตายไปแล้ว <laughs> ลิงนายเข้ามาขวางเราเองอ่ะช่วยไม่ได้นะโอเคแล้วกูไม่คิดจะช่วยด้วย เฮ้ยจังหวะนี้แหละมันจะมันจะค้างฮะเราก็จะมีโอกาสตีฟรีหนึ่งจึ๊ก โอเคอย่าเข้าไปใกล้ฮะ มันปล่อยสายฟ้าทอ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้เป็นเป็นเอาตีฟรีกู โอเค เออโอ้โห เฮ้ยโอ้โหเอ้ยโอ้โดนได้ไงวะ ความแม่นนี้ท่านได้แต่ใดมาข้าขอถามจริงขอความแม่นหน่อยดิเพื่อนทุกวันนี้กูแทบไม่เหลือความแม่นไว้ตีมอนแล้วไอ้เหี้ย ตีแต่แต่ละทีนี่ว่าวแบบว่าววืดวืดวืดโอเคเกือบเกือบเกือบ อย่าเพิ่ง คือถ้าเดินท่ากระโดดเนี่ยแม่งเหมือนแอตเทงกาเลยนะฮะ แต่น่ารำคาญกว่าเยอะเลย แม่งวิ่งเข้าชนกูทีนี่เลือดเหลือเกือบครึ่งนะโอเค เจ้าม้าตัวน้อยเจ้าม้าตัวจ้อย นี่จังหวะนี้นะมันจะล้มมันจะล้ม จะชาร์จตีก็ได้นะแล้วแต่คนจะชาร์จตีก็ได้ ถ้าเอา fast charge มาเนี่ยคือได้เปรียบแบบได้เปรียบมากเลยไก่มอนแบบเนี้ย คือมอนมันก็เร็วอยู่แล้วไงยิ่งเรามีแบบอะไรเร็วๆด้วยเนี่ยแบบคือดีอ่ะ คือดีเอาแม่งตีไม่โดนโอ้โห noob accurate เอ้ยความแม่นกูไปไหนหมดดีนะเอา Mega Potion ติดมาด้วยอ่ะถ้าไม่เอามานี่คือแบบอาจจะตายได้เลยนะโอเคเย้ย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 อย่าเพิ่งดีใจเย็นๆโอ้ยเย้ยเกือบโดนโอเคจังหวะนี้แหละชาร์จตีก็ได้ ไม่ต้องก็ได้โอเค เอาไงเอาไงโอเคจังหวะนี้ มึง stun เหรอฮะ stun มันไม่เชิง stun นะมันหยุดอยู่เฉยๆอะ หยุดบ่อยๆเลยเพื่อนหยุดบ่อยๆเลยหยุดบ่อยๆเลยเฮ้ย เอ้ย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 ไอตัวนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะจับเป็นไม่ได้เว้นแต่จะไปแผนที่อื่นประมาณนั้น ไม่รู้ดิ เอ่อ Pitfall Trap ก็วางไม่ได้ฮะ Shock Trap ก็ไม่ติด มึงจะเกินไปแล้วนะรับไม่ได้ว่ะ <laughs> จะเกินไปแล้วนะ โอเคมันจะเกินไปแล้วนะ หันหน้ามาดิพวกโอเค stun เอ้ยหยุด หยุดอยู่กับที่หยุดอยู่กับที่เหมือนกับเวลามันหยุดเดินเมื่อเราสองนั้นมองหน้ากัน อะไรวะเนี่ย มาดิเพื่อนหันหลังมา เออนี่ต้องกาดีๆฮะถึงจะแบบโดนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็โดนเราจริงๆเย้ยขอโทษเพื่อนขอโทษเราไม่ตั้งใจ เราเล่นนะกูตั้งใจแล้วก็เจตนา ไอ้ตัวนี้สู้สนุกนะเอาจริงๆอะแต่สนุกสุดจะเป็น ภาคนี้ขอยกให้เป็น เดียบลอสเลย <laughs> แม่งสู้สนุกมากไอเดียบอสนั่นอ่ะคือสู้รัวๆจนกูได้ชุดมาแล้วอะสู้รัวๆจนกูได้ชุดมาแล้ว แต่ก็ยังเล่นไม่จบอยู่ดีอะอาจจะแบบตัวที่แบบโหดกว่านี้แล้วก็สนุกกว่านี้ในภายภาคหน้าก็ได้แต่ตอนนี้กูยังวนอยู่กับไอ้ quest ห้าดาวนี่แหละนะเพราะว่า ยังไม่ผ่านสักทีคือติดอยู่กับไอ้คาเมเลียนอะไอ้คาเมลีออนนะกับลูนาซ่ายังไม่ผ่านเลยเวน <laughs> แต่มาซีรีส์นี้เราอาจจะได้จบเกมนี้กันสักทีนะ มันยังมี high rank อีกอะยังไม่จบหรอกนะ พี ที ดี กูยังเล่นไม่จบนะมันต้องมี high rank อยู่นะมันยังมี high rank อยู่ยังเล่นไม่จบเลยแล้วก็ไม่เล่นต่อด้วยนะเออแล้วก็ไม่เล่นต่อเลยนะคือมันมันยากอะเออเอาง่ายๆแม่งยาก <laughs> เออขนาดมีอาวุธ high rank แล้วก็ยังไม่ผ่านนะโอเค มันยากมาก มันยากมากโอ้โหเกาะทั้งนั้น โอเคอย่าเพิ่งหนีนะเพื่อนอยู่กับเราก่อนเราเหงา มาลิตเติ้ลโพนี่ระเบิดก็ยังไม่เคยใช้ อยากลองใช้อ่ะ น่าจะรอจังหวะฮะถึงจะใช้ได้ What the fuck are you doing มันไม่หยุดอยู่เฉยๆเลยเฮ้ย โอ้ยวางระเบิดแล้วมันจะโดนตีเมื่อไหร่วะเนี่ย จะมาตีไหมเพื่อนมาตีระเบิดหน่อยดิ เออจะมาไงวะเนี่ย ไอตัวนี้คือมันไวมากเลยฮะจะทำอะไรแต่ แม่งเอ้ยเปลี่ยนโซนอีกแล้ว แย่ว่ะ <laughs> แล้วให้กูวางระเบิดไปทำไม แย่จริงๆไม่ให้กูฆ่าเลยโอ้โหบลังโกอุ้ยแม่งควิดควิด เวนเอ้ยแรงซะด้วยนะนั่นไม่ใช่ธรรมดานี่แค่ควิดนะเนี่ย นี่แค่ควิดเย้ย โอเคดีนะหลบทันในเวน หันหน้ามาให้ข้าพเจ้าตบซะดีๆหันหน้ามา ซะดีๆเอาเวน โอ้ยไม่โดน ความแม่นไปไหนหมดบักปอบ เฮ้ย เอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโดนเต็มเต็มเฮ้ยวางไม่ไฟหมดเว้ยแล้ว หนักกว่าตีบอสก็ stamina กูลดนี่แหละ <laughs> ไม่มี stamina ก็แทบทำอะไรไม่ได้อะโอ้ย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 ใจเย็นเย็นใจเย็น wait a minute wait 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 เออโอ้โหแม่งโดนเต็มเต็มกูเนี่ยโดนเต็มเต็มโอเค ตียากที่ผายเลยตีมึงเนี่ย เออยิ่งกว่าตีนกที่บินได้ถึงมันจะบินไม่ได้ก็เถอะนะกูเปรียบเทียบอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยบังโกอย่าเข้าไปใกล้กูเตือนแล้วนะ พวกบังโกนี้น่ารำคาญพอๆกันเลยโอเค เอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะ ตีไม่โดนไม่โดนอะไรทั้งนั้นโอ้กูโดน paralysis ไอเวนเอ้ยชุดไม่มีป้องกันไง โอ้ยอยาอยาอยาชุดกูมีแต่บวกเลือด <laughs> ชุดกูมีแต่บวกเลือด เลือดทั้งนั้นเนี่ย มีแต่บวกแม่งไม่โดนโอ้โหเมื่อกี้เฉียดดิ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร แม่งเอ้ยคือจะชาร์จตีเนี่ยอย่างมากก็ได้แค่ชาร์จเดียวแล้วชาร์จเต็มไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอเคมันหยุดแล้วมันหยุดมันหยุดเดินมันหยุดเดินมันหยุดเดินจังหวะนี้ก็เอาไปหนึ่งจึกเออนั่นแหละกว่ากูจะตีโดนนะโอเค ไว้ให้บูฟังโกะ <laughs> ไว้บูฟังโกะ ยังจะมาเจอกันอีกเหรอ เย้ยเย้ยเย้ย ไม่โดนอีก เอาไงเพื่อน มานี่จะไปไหนโอ้โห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  โอ้โอ้เว้ยเว้ยเว้ยอุ้ยโอ้โหโดนเกาะเต็มเต็ม คือที่หางมันก็ตีได้นะตีให้ตีตัดหางมันไม่รู้ตัดได้เปล่าไม่แน่ใจ แต่หางมันอันเล็กนิดเดียวเองจะตีได้ไหมเนี่ยตีแม่งเลยตีแม่งเลยตีแม่งเลยโดนเกาะก็ช่างมันนะ ดาบเราเนี่ยความคมแม่งเยอะอยู่แล้ว กูตีตีจนฆ่าหมดแล้วดาบก็ยังไม่ดีคิดนะโอเค เย้ยอย่ากูจนมุมโอ้ย อย่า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 โอ้ย อะไรวะเนี่ยมึงก็ชนกูจังเลยอ่ะ เดี๋ยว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 ดิเดี๋ยวดิอย่าอย่าให้มึงล้มนะกูจะชาร์จตีแบบรุนแรงเอ้ย ถ้าเล่นกันหลายๆคนนี่คือ combo กันสนุกเลยนะไอตัวนี้เนี่ยแต่ยิ่งเล่นหลายคนมันยิ่งโหดนะยิ่งเล่นหลายคนมันยิ่งโหด เอ้ยหมั่นไส้ไม่ใช่อะไร ขวางเว้ย มาดี เอาหยุดหยุดหยุด หยุดแล้วไงหยุดแล้วไงเอาไปหนึ่งจึ๊ก เอาไปหนึ่งจึกแม่งเอ้ย เกือบ เอ้ยอยู่ไหนวะแม่งหายไปเลยโอเคอยู่ข้างหลังกูนี่เฮ้ยเอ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 ้ยเลือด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 ไม่พอสู้เลือดไม่พอสู้สู้กับมันไม่ดูเลือดอีกแล้วโดน เกือบโดน Come on อืมเต็มเต็มต้องกะให้ดีด้วยแบบต้องกะแบบแม่นจัดๆอะเออ หนีไหมหนีไหมไม่หนีเหรอโอเคแล้วแต่ไม่ว่ากัน เรียบร้อยฮะบลังโกไปแล้วหนึ่งศพ <laughs> ก็ดูแม่งเล่นพุ่งไปขนาดนั้นเออเออเกือบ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่แค่ระเบิดแมวเราเนี่ยแหละที่โดน <laughs> จริงๆอะ แต่มัน damage มันค่อนข้างจะน้อยฮะ เออโอ้โหโดนขวิดโดนขวิด เย้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาพยศมาพยศเหรอเราอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย หยุดนิ่งหยุดนิ่ง หยุดนิ่งหยุดนิ่ง อ่าโอเค คือทำไงก็ได้ให้ตีมันโดนอะโดนหัว damage รุนแรงมาก สู้กับมึงนี่ทำกูขายวิญญาณตลอดเออ โอ้นี่แค่สู้ปกติให้กูไปฟาร์มชุดมันจะขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ยแต่ชุดมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะคือชุดมันก็ คือค่าป้องกันเริ่มต้นมาอยู่ที่สี่สิบสี่ใช่ประมาณนั้นสี่สิบสี่ ก็โหดอยู่แต่ถ้าเอาไปเล่นจริงๆก็คือไม่ต่างจากเดิมฮะก็ยัง <laughs> กูก็ยัง ตายง่ายเหมือนเดิม Finally กูก็ล้มมันได้สักทีโอ้โหทรมานว่ะเฮ้ยทำกูทรมานอะเฉือนเนื้อแม่งอะเอามาคิรินฮอนนะไม่แปลกใจที่กูได้ว่าเล่นตีหัวซะขนาดนั้นโอเค อยากได้หางมันจังเลยอะ อุ้ยเอ๊ะ light crystal เหรอวะ เอามาเพื่ออะไร เอ้าหมดแล้วเหรอ โอ้อะไรวะ ขนาดมอนกระจอกกระจอกกูยังลอยแร่ได้ตั้งสามทีมึงสองทีเองเหรอฮะ จับเป็นก็ไม่ได้ได้ของน้อยอืมลำเอียงเหรอเราวะฮะฮะเออลำเอียงเหรอโอเค <laughs> เหนื่อยเลย มันก็ไม่ได้เหนื่อยมากหรอกฮะโอเค เออหมั่นไส้โอเค เฮ้ยพอเลยพอดีกว่า <laughs> part นี้อาจจะจบไว้นะแต่ part นี้ก็ไว้น่าจะไว้เท่านี้กันแล้วกันเฮ้ยโอ้โหมุมดีเลยมุมสวยมากเอาเลย part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบอลลูนเลย บ๊ายบาย
My little pony.